โอเคนะครับ วันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกๆท่านกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oscar Gaming นะฮะ วันนี้เราก็ อยู่กันที่ Add-on อะไรวะ Add-on Naruto นะฮะ Add-on Naruto นะฮะ ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะมั้ง เดี๋ยวผมขอหาดูก่อนนะ ส่วนไข่ก็จะมีเท่านี้นะฮะ นี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มี10ไข่นะครับ เดี๋ยวไปขอดูอันนี้นี่ ส่วนนี้ก็เป็นเรื่องพวกทรงผมอะไรเนี่ย โอเคนะฮะ เริ่มรีวิวกันเลย จะไม่ได้เป็นการเสียเวลา ถ้าหากใครดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ โอเค ไป 5 ปี มันครับอะไรแล้วปะเฮ้ย แล้วนี่ <laughs> ผมใส่อะไรแล้ว นี่ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกเรื่องทรงผม อ้าว มันเป็น ไม่ใช่มันเป็นลัคกี้บ็อกเหรอ เออ มันเป็นลัคกี้บ็อกนะฮะ มันเป็นลัคกี้บ็อก นี่ ฮิวงะ อ๋อ จะเป็นเนตรสีขาวนะฮะ stack ก็จะมีประมาณ นี้ เอา คือผม ใช้ในไมค์ครับนี่ฮะ คือมันต้องทำไงอะ ส่วนนี้ก็เป็น เกส ลูแกน คืออะไร ก็อันนี้ก็น่าจะเป็น โหมดเซียนนะ น่าจะเป็นโหมดเซียนนะฮะ โอเค โอเค งั้นเรา ไป ต่ออันอื่นกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเอาพวกนี้ลงแป๊บ เอาออก นี่ เฮ้ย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 ยังใจเย็นใจเย็น ส่วนนี้ก็ อันนี้ก็เป็นคาคาชินะครับ นี่ เอา อ๋อ จะเป็นประมาณนี้ โอเค อันนี้ทิ้งไป เพราะว่าใส่อยู่แล้ว มันอยู่ข้างหลัง นี่ กายินยางนะฮะ <laughs> คาคาชิ คาคาชิร่างซุปเปอร์ซิยา ส่วนนี้ก็ร่าง อ้าว มันจะให้เลือกแค่ครั้งเดียวครับท่านผู้ชม โอเค งั้นเราไปลองตัวอื่นกันเลย โอเค โอเค ไปลองตัวอื่นแป๊บนะฮะ มันต้องเลื่อนนี่ เดี๋ยวผมขอไปรีวิวพวก อะไรนะ พวกไอ้นี่ดีกว่า เนตรวงแหวนนี่ ไปขอรีวิวพวกเนตรวงแหวนน่าจะดีกว่า โอเค เนตรวงแหวนสีขาว อันนี้ก็เนตรโจกันนะ ส่วนนี้ก็ หมดเซียน ส่วนนี้ก็ไม่รู้ฮะ ส่วนนี้ของใคร มีเนตรสัญลักษณ์ข้างๆ ส่วนนี้ก็เป็นน่าจะเป็นของพ่อซาสึเกะแหละกับอิทาจิ ส่วนนี้ก็เป็นของอิทาจินะฮะ ส่วนนี้ของใครเนี่ย ไม่รู้สิ ของใคร ไม่รู้ฮะ โอเค ส่วนนี้ก็เป็นของมาดาระนะฮะ โอเค เป็นรีวิวอันอื่นกันเลย ของมาดาระ ส่วน พวกเนตรเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นของพวกสมัยก่อนแฮะ รู้สึกคุ้นๆ นากะ อันนี้ของใคร นาโอริ อ๋อ มันจะมีชื่ออยู่ข้างๆนะ ส่วนนี้ก็เป็นของโอบิโตะ ส่วนนี้ก็เป็นของไล ซาสึเกะ ซิน ชิซุย มาดาระ อ้าว ทำไมเป็นงี้ อันนี้ก็เป็นของซาสึเกะ นี่กระจกเงิน เอ๊ะ เนตรกระจกเงาหมื่นบุปผานะคะ เอ้ย นะครับ เอาพูดผิดตลอดแฮะ เดี๋ยวผมจะแก้ไขใหม่นะฮะ เรื่องการพูดอะไรประมาณนี้ โอเค งั้นเราไปต่อกันเลย ผมขอรีวิวพวกเนตรวงแหวนประมาณคร่าวๆนะ ไม่รู้มันจะเอาอะไรมาเยอะ มันเยอะชิบหายเลย โอเค พวกเนตรนี้ ของอินดาบารุ โอเค ผมไม่ขอรีวิวให้หมดนะ นี่ ของใครก็ไม่รู้นะฮะ มันมีให้อ่านแต่ลืมอ่าน ส่วนนี้ก็เป็นของบารุ ชิซุย อินดา ส่วนนี้ก็เป็นของฮาชิรามะ ทำไมใช้ไม่ได้ของฮาชิรามะ นี่นะฮะ ของฮาชิรามะ หมดเซียน ส่วนนี้ก็เป็นของนาโตะ ส่วนนี้ก็เป็นของ เฮ้ย ไม่ใช่ เนตรวงแหวนขั้นที่3นะ อันนี้ โอเค งั้นเราไปต่ออันอื่นเลย กันเลย คือตอนนี้ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องตัดต่อ ถ้าใครมี ความรู้ด้านนี้ก็มาช่วยแนะนำผมหน่อยได้นะฮะ นี่ก็เป็น เทนเซกัน มันคืออะไร อ๋อ นี่ก็น่า เป็นเนตรสีขาวนี่แหละ แต่เป็นเนตรจุติละมั้ง ถ้าเท่าจำได้ ส่วนนี้ก็เป็น จัตสุเซ็กซี่ เป็นคาถา ส่วนนี้ก็เป็นปีกนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็น กดใช้ไม่ได้นะฮะ โอเค กดใช้ไม่ได้ งั้นเราลอง ไปลองตัวอื่นกันเลย เอา ไหน โอเค งั้นเราไปลองพวกไอ้นี่ อันนี้ไม่ต้องก็ได้ อันนี้ไม่ต้อง เพราะมีแล้ว อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกชุดนะฮะ นี่ ใช่ เอ้า ทำไมใช้ไม่ได้ หรือว่าต้องถอด อ๋อ ส่วนนี้ก็จะ เป็นวิชาของ โทบิรามะนะ ส่วนนี้ก็เป็น ทำไงดีอะ ชิบหายละ ทำไงดี เคลียร์ออกก่อน โอเค ตอนนี้ก็เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เฮ้ย นี่ก็เป็นของโทบิรามะ ส่วนนี้ก็เป็นของ นารูโตะ ใช่ป่ะ ใช่ อันนี้เป็นของนารูโตะ ส่วนนี้ก็เป็นของ มัน โอบิโตะนะฮะ นี่ ส่วนนี้ก็เป็นของแสงอุษา นี่ โคตรเท่ครับ ส่วนนี้ก็เป็นหน้ากากของโทบินะฮะ เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้ก็เป็นหมวดเก้าหางนะฮะ ดูหน้าดูหลังดิ นี่นะฮะ เป็นหมวดเซียนเก้าหางเลย เซียนพลังของเซียนหงวิถี อ๋อ นี่ข้อนี้ก็เป็นโอบิโตะ เอาลงให้หมด โอเคนะฮะ งั้นเราไปรีวิวพวก ซูซานุโอกันเลยนะฮะ โอ้ มีครบแฮะ ครบกับทุกสี โอเค ซูซานุโอบารุของบารุ นี่ ฟูกาคุใครเนี่ย ฮาโกโรโมะ อินดรา ก็เหมือนกับ อินดราก็น่าจะเหมือนกับอันนั้นนะ ซาสึเกะ ส่วนนี้ก็เป็นอิทาจิ มีแขนข้างบนด้วย อิชุนะ มาดาระ นากะ โอเค นั่นแหละ ถึงคนนี้สินะ โอเค ส่วนนี้ก็ของโอบิโตะ ไล ซาสึเกะ ซิน ชิซุย อันนี้ก็ของบารุ ฟูคาคุ ฮาโกโรโมะ อ้าว อินดา อ้าว ฮาโกโรโมะทำไมไม่มีอ่ะ โอเค งั้นผมรีวิวคร่าวๆไอ้พวกนี้นะฮะ นี่ยกเซตมันเลย ประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นรีวิวอื่น นี่ก็ ฟูคาคุ ฮาโกโรโมะ ก็เปลี่ยนสี ส่วนนี้ก็เป็นของอิทาจิ อิซุนะ มาดาระ นากะ นาโออิ โอเค แล้วก็ไปต่อไอ้พวก ซูซานุโอเวล4เลยนะฮะ นี่ ซูซานุโอ บารุ ของฟูคาคุ ฮาโกโรโมะ อ๋อ ของฮาโกโรโมะจะเป็นสีขาว อินดา ก็จะเป็นสีม่วง อิทาจิ นี่ มีดาบด้วย อิซุนะ นากะ มาดาระ ก็จะประมาณนี้ นาโออิ โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้นะฮะ ส่วนนี้ล่ะ อะไรอ่ะ อ๋อ มีเนตรวงแหวนด้วย อันนี้ก็น่าจะเป็นแอดออนนาโตะที่ยังไม่ได้เต็ม ที่ยังไม่ได้เป็นตัวเต็มนะฮะ เดี๋ยวไปรีวิวไอ้นี่แป๊บ ไอ้ไข่ สักสิ โอเค 5 6 7 8 9 10 เอา โอเค นี่นะฮะ กามะ บันตา อิทาจิ อุจิฮะ อิทาจิ ส่วนนี้ก็เป็นคุรามะ ทำไมไม่ตีกันเนี่ย ส่วนนี้ก็เป็นมาโต มาตาซาบิ ซูคาคุ ไซเคน เอาไซเคนไม่เห็น จำไม่ได้ฮะ ไซเคนใคร ส่วนนี้ก็เป็นโอโรจามารุ อันนี้ก็เป็น กิวอะ ไม่รู้ลืมชื่อแล้ว มันเป็น8หาง ส่วนนี้ก็ เหมือนมินาโตะแฮะ ก็น่าจะเป็นมินาโตะนั่นแหละ โอ้ตีให้ตายมันก็ drop ไอ้นี่ ยังไอ้นี่อีกนะฮะ ยังอีกไข่หนึ่งละมั้ง เท่าที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้นะ ลองนี่ดิ นี่ เอาดานะฮะ เอาดา เอาดา แล้วนี่ แปดหาง อารมณ์ที่จะไม่รู้ นินจาไฟเตอร์ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าใครกดกระดิ่งแล้วก็ถ้าใครกดติดตามแล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปในการแจ้งเตือนต่อๆไปนะฮะ ไปละ บาย